มูล
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับใครเข้ามารับชมนะครับผมตอนนี้อยู่กับแม่ครับแล้วก็อยู่กับเพจตะกร้อสายเลือดนะครับทาง
ผู้ฝึกสอนอาจารย์สกุลชัยนิลาราชผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอาจารย์สุนารีภูสุวรรณ
Facebook อยู่กับช่องตะกร้อ Addict ทาง YouTube นะครับ
รายชื่อนักกีฬาทีมเทศบาลเมืองสามพรานประกอบด้วยหมายเลขสามณัฐนิ
คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างเทศบาลเมือง จังหวัดราชบุรีนะครับผมจะเจอกันกับน้องๆจากเทศบาล
ชาลดาพัฒน์ หมายเลขสองพีรดาภาคงตำหนิ
ตำบลกลับใหญ่นะครับ
หมายเลขห้าปุญญนุชแก้วโมวุฒิผู้เล่นสำรองหมายเลขหนึ่ง กัญญาจรศักดิ์มากเหลือ
ราชบุรีนะครับสำหรับแมตช์การแข่งขัน
ผู้ฝึกสอนอาจารย์
การคัดเลือกกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับผมโอ่งมังกรเกมนะครับ
ขจรศักดิ์มากเหลือผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอาจารย์พัชรินเพ็งมณี
ที่จังหวัดราชบุรีนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันในกีฬาเซปักตะกร้อแล้วนะครับ
รายชื่อคณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วยผู้ตัดสินอาจารย์ศศินีปัฏฐามัย
หรือผมยังเป็นเทคบอลอยู่หรือเปล่าวะ ไม่น่าไม่น่าน่าจะเป็นเซปักตะกร้อแล้วสวัสดีทุกคนนะครับ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์ธนศักดิ์แจ้งประจักษ์
ใครเข้ามาก็ พูดคุยทักทายกันได้นะครับ
ผู้ตัดสินกำกับเส้นอาจารย์เยาวรักษ์พวงศรีรางวัลวิเศษ
ไปทางเทศบาลเมือง
ทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
ราชบุรีด้วยนะครับผม
และที่สนามที่สอง
ในการมาไลฟ์ในครั้งนี้นะครับ
รายชื่อนักกีฬาทีมเทศบาลเมืองราชบุรีประกอบด้วยหมายเลขสามปาริชาติประสมทองหมายเลขสองภาสินีเฉลยหมายเลขสี่ชนีนาฏแก้วแววนามผู้เล่นสำรองหมายเลขหนึ่งณัฐนภัสนิลาราชและหมายเลขห้าลุ่งนภาศรีเชียงสา ผู้จัดการทีมคุณวัฒนะศรีบุงงาวผู้ฝึกสอนอาจารย์ศักดาเจริญภูมิผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอาจารย์สุธิตาเบ้าทอง
เอาเลยครับ
รายชื่อนักกีฬาทีม หมายเลขหนึ่งกัญญารัตน์แดงบาง
คู่นี้เองนะครับก็แน่นอนแหละครับว่าต้องเป็นเทศบาลเมืองราชบุรีอยู่แล้วนะครับ
และหมายเลขสองสันฤทัยทวีนุช ผู้จัดการทีมผู้อำนวยการวิริยะน้อยมี
นั่นคือทีม เอ่อของโรงเรียนเทศบาลสี่
ผู้ฝึกสอนอาจารย์สิทธิวัฒน์หงทอง
วัดมหาธาตุ
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอาจารย์
นะครับผม
คณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วยผู้ตัดสินอาจารย์เกษมจงรักสมหวังผู้ช่วยผู้ตัดสินจ่าสิบเอกกิติศักดิ์มงคลพงศ์ผู้ตัดสินกำกับเส้นอาจารย์ธีรวัฒน์เชื้อจิต
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
อาจารย์รัตนาทองผาศรีงาม
สิบสองปีหญิงในรุ่นนี้เนี่ยทีมเทศบาลเมือง
และกรรมการประจำสนามอาจารย์ชาติชายจุนกรัตน์ทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
ราชบุรีนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่อยู่ใน top top นะครับ ทีมนี้น่าอยู่ใน top top ของรุ่นนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูฝีไม้ลายมือการเล่นของน้องๆกันเนี่ย สลับปิดไมค์นิดนึงนะเขาเปิดเพลงนะครับ อยากใช้บ้างเหมือนกันนะครับขี้เกียจยืนครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโค้ชโจ๊กโค้ชตู่นะครับ แล้วก็อาจารย์เคนะครับ เป็นผู้จัดการทีม
สวัสดีครับ นักกีฬาผู้ไหนสลังครับ สวัสดีครับต่อไปเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อชิงชนะเลียสโมสรกีฬาส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่
เดี๋ยวเราจะมาดู
สี่สิบ รอบคัดเลือกภาคกลางโอ่งมังกรเกมระหว่างทีมเทศบาลเมืองราชบุรีพบกับทีมเทศบาลตำบลกรับใหญ่
ฮัลโหล test ฮัลโหล test สวัสดีครับอุ้ย
เซตที่หนึ่งเทศบาลเมืองราชบุรีส่งลงสนามครับ
นี่มันนนทบุรี ตัวตึง
สองสาม
เด็กๆกันบ้างครับ
พร้อม เริ่มศูนย์ศูนย์
สามเท่า
เอาละครับสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ครับ เกมเสิร์ฟแรกโอ้โห
เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม สามสี่
เดี๋ยวมาดูเกมล็อกของเทศบาลเมืองราชบุรีครับ
ออก เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม ห้าสาม
ทดสอบ
เฮ้ย มาเลยเหรอ
ทดสอบ เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม
โอ้โหจะรั่ว
พร้อม เข้าที่
สามหก
ศูนย์หนึ่ง
สกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งครับ มาดูเกมเสิร์ฟ ของทางฝั่งเทศบาลตำบลกรับใหญ่ครับเปิด ยกขึ้นมาไกลลูกนี้ซันแบ็ก ไม่ข้ามครับ
เทศบาลตำบลกระใหญ่ได้แต้ม
คือแน่นอนนะครับว่าความเป็นตะกร้อจากเราดูตอนนี้เนี่ยเป็นทางฝั่งเทศบาลเมืองราชบุรีแน่นอนนะแต่ว่า ในวัยเพียงแค่ สิบเอ็ด สิบสอง ปีทุกคนมันยังไม่ได้ละเอียดมากขนาดนั้นเนี่ย
เมืองสามพรานได้
คือเขาก็ยังถูก
หนึ่งเท่า
ซ้อมมาใน pattern อยู่นะเพราะเวลาการซ้อมเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ในระบบหมดอยู่แล้วนะครับ
สี่
ก็เลยจะเล่นตามระบบอยู่นะโอ้โหแต่ดูเกมเสิร์ฟครับ
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม หยุดค่ะนนทบุรีขอเวลานอก
เข้าที่ครับ หนึ่งสอง
สกอร์หนึ่งต่อสองครับ ด้วยนะครับคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับผม
สามหนึ่ง
สกอร์สามต่อหนึ่งครับ
เทศบาลตำบลกรับใหญ่ได้แต้ม
เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามครับ บอกทุกคนหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่เทศบาลเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับอยู่ที่
อาทิครับ สองสาม
โรงเรียนเทศบาลสี่นะครับผมวัดมหาธาตุวรวิหารนะครับ ยกขึ้นมาลูก
แปดสี่
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
นนทบุรีได้แต้ม
โอ้ถือว่าทำได้ดีเลยนะสอดตัวเตะครึ่งรอบลูกนี้นะครับ
สี่สอง
ห้า
สองต่อสองครับ เสิร์ฟวางช่องไปลูกนี้ครับโอ้
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม เก้าห้า
สองห้า
สกอร์อยู่ที่สองต่อห้าครับ ระยะห่างที่สามคะแนนครับถือว่าพอสมควรเลยครับ เปิดนิ่งๆครับยกขึ้นมาที่ซันแบ็กลูกนี้แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
คือความเป็นตะกร้อ
เทศบาลเมือง
ค่อนข้างจะยังห่างกันคิดอยากจะเล่นกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ
ห้า
แล้วน้องๆ
ออกเทศบาลตำบลกรับใหญ่ได้แต้ม
ทีมเหล่านี้ของเทศบาลเมืองจากราชบุรีเนี่ยคือทีมที่เลือกที่จะอยากเล่นตะกร้อนะครับ แล้วก็แน่นอนเลยครับโค้ชของ ทีม ที่มาฝึกซ้อมนี่ก็เต็มที่เลยครับดูดิครับการเล่นครับ
สาม หก
โอ้โห คือเรียกได้ว่าแบบดีมากครับ เปิดกันลูกนี้ครับยกขึ้นมาที่จุดนัดพบลูกนี้แล้วหลุดออกด้านข้างไปกันลูกนี้ครับ
ออก เทศบาลตำบลกรับใหญ่ได้แต้ม
มีจังหวะหลุดให้เห็นเหมือนกันครับ อีกสักปีหนึ่งนี่ผมว่าเกมเข้าทำเกมอะไรนี่น่าจะ ชัดเจนและดุดันขึ้นแล้วเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมใครเข้ามานะครับ
หก สี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนี่ย
สิบสอง
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
นนทบุรีได้แต้ม สิบสองแปด
สี่เจ็ด
สกอร์สี่ต่อเจ็ดครับ
ดีเทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม
โหดเกินลูกนี้ครับ
แปดสิบสาม
แปดสี่
แปดต่อสี่ครับ
ออก เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม หยุดครับทีมเทศบาลตำบลกรับใหญ่ขอเวลานอก
ต้องเบรกเกมขอเวลานอกเลยครับผม มังกรจิ๋วสู้ๆครับสวัสดีพี่ตั้มครับผม โอ้เมื่อวานไอ้ม้าผมไปทายตะกร้อพอดีเลยเลยบ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่หาเรื่องวันนี้ ดูครับ
เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม สิบห้าสิบเกม สนามเปลี่ยนแดน
หมดเวลานอกครับ นักกีฬาลงสนาม ลงสนามครับ
เอาเลยครับ
พร้อม
ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งเทศบาล
สี่
แชร์แล้วเด้อขอบคุณครับ
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
ขอบคุณมากเลยครับผม ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็ในช่วงการคัดภาคกลางเราจะอยู่ที่นี่กันยาวเลยนะครับ
สี่ สิบเอ็ด
ยกขึ้นมาลูกนี้แล้ว
ออกเทศบาลตำบลกรับใหญ่ได้แต้ม เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
โอ้ แชร์แล้วเด้อเปิด ยกขึ้นมาลูกนี้แล้วล้นข้ามมาเฮ้ยเฮ้ยมาดิโห
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
ถ้าแปลข้ามได้ตรงนี้เท่เลย
พร้อม
มาดิ
เริ่มศูนย์ศูนย์ เหลือสิบสองนนทบุรีได้แต้ม
สิบสามห้า
ศูนย์หนึ่ง
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
ดี เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม
ถ่ายสิบสี่ปีหญิงครับแต่เราจะถ่ายสนามนี้แหละในสนามสองเป็นหลักนะครับ
นนทบุรีได้แต้ม
พร้อม
นอกปฐมเตะไหมมีครับ
ทีมตั้งในเกม ห้าสิบสี่
ห้าต่อสิบสี่ครับ
หนึ่งสอง
เทศบาลเมืองกรับใหญ่ได้แต้ม
เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม สองเท่า
สิบสี่หก เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้มสิบห้าหกเกมนักกีฬาสนามครับ เปลี่ยนแดน
สิบห้าต่อหกครับ
สองสาม ดีเทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม
ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งทีมเทศบาลเมืองราชบุรี
สลับฝั่งครับเปลี่ยนมาดู เทศบาลตำบลกรับใหญ่บ้างครับ
เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม
น้องๆน่ารักนะครับก็คือ เป็นโรงเรียนที่อาจารย์เองก็พาน้องๆเข้าร่วม
สี่ สาม
ในการแข่งขันในครั้งนี้นะเซปักตะกร้อนะอาจจะไม่ได้เป็นโรงเรียนที่ เป็นเลิศ ทางตะกร้อมากนะครับแต่ก็พาน้องๆมาเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
ขออภัยผู้ตัดสินค่ะขอเชิญผู้ฝึกสอนทีมเทศบาลนครนครปฐม
ส่วนทางฝั่งของ เอ่อเทศบาลเมืองราชบุรีเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ต้องการจะเป็นเลิศนะครับ
และทีมเทศบาลเมืองราชบุรี
สี่เท่า
ส่งใบรายชื่อนักกีฬาในประเภททีมเดี่ยวชาย สิบสอง ปีค่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
นนทบุรีได้แต้ม เทศบาล สี่
สวัสดีทุกคนเลยเมื่อวานนี้เราก็ไปดูแมตช์แข่งอยู่ที่นครปฐมมานะครับ
ห้า
ไปตากแดดนครปฐมใหม่นะเมื่อวานนะหน้าไหม้มาอีกแล้วนะ
ดี นนทบุรีได้ หก
หมดเวลาพักครับ
สี่
นักกีฬาเข้าแถวเส้นหลัง
เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม
ในเซตที่สองเทศบาลตำบลกับใหญ่ส่งลงสนามครับ
ห้าหก นนทบุรีได้แต้ม
เข้าที่ พร้อม เริ่มศูนย์ศูนย์
สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
เจ็ดห้า
เทศบาลตำบลกับใหญ่ได้แต้ม
เอาเลยครับแปะเป็นข้างไปครับ
นนทบุรีได้แต้ม
เพิ่งมา
ห้าแปด
ศูนย์หนึ่ง
ที่สอง แข่งอะไรอ่ะ
เทศบาลตำบลกับใหญ่ได้แต้ม
อ๋อ น้องๆที่นี่เหรอ สวัสดีครับแอดนครปฐมชายแข่งกี่โมงนครปฐมชายแข่งคู่ต่อไปเหรออาจารย์เพชร
หยุดครับหมายเลขสองเชิญครับหมายเลขสองลูกเชิญ
แข่งคู่ไหน อ๋อ สลับหญิงเลยเหรอ แข่งคู่ต่อไปครับ
นนทบุรีได้แต้ม
สนามหนึ่งครับ คูเอสคูเอสถาม
หกเก้า
พร้อม ศูนย์สองศูนย์
เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม
สองต่อศูนย์ครับ
เทศบาลตำบลกรับใหญ่ได้แต้ม
เก้าเจ็ด เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม
เข้าที่ครับ ศูนย์สาม
ศูนย์ต่อสามครับ
แปดเก้า
เทศบาลตำบลกรับใหญ่ได้แต้ม
เอาเลยครับ
เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม
มาดูกันตอนนี้สถานการณ์ของทางฝั่งเทศบาลเมืองราชบุรีครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
เก้าเท่า
มาดูครับว่า
สี่ศูนย์
จะแปรไปไหนครับสี่ต่อศูนย์
ดี เมืองบุรีได้แต้ม
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
มาแล้วครับด้านแรกครับ
เก้าสิบ
หนึ่งสี่
หนึ่งต่อสี่ครับ
เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม
ดีเทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
มาแล้วหนึ่งคะแนนครับ จากเกมเสิร์ฟครับสองต่อสี่
สิบ เท่า
สี่สอง
สี่ต่อสองครับ
นนทบุรีได้แต้ม
เทศบาลกับใหญ่เสิร์ฟวางกลางไปเปิดได้ครับ ยกขึ้นมาที่จุดซันแบ็กลูกนี้แล้วก็เฮ้ยเกี่ยว
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม
สามสี่
สกอร์สามต่อสี่ครับ
สิบเอ็ดเท่า
โอ้
เทศบาล
วางลูกนี้ไปครับไม่ข้ามครับ
ตำบลกรับใหญ่ได้แต้ม
เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม
ห้าสาม
สิบสองสิบเอ็ด
สกอร์ห้าต่อสามครับ
ออกเทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม
ตามมาเป็นสี่ต่อห้าแล้วครับเทศบาลเมืองจังหวัดราชบุรี
สิบเอ็ด สิบสาม
สี่ห้า
เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหตัดลงหน้าวงเลยลูกนี้
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
เสียลูกออก
ห้าเท่าครับ
นนทบุรีได้แต้ม
ห้าเท่า
สกอร์ห้าเท่าครับ
สิบสามสิบสอง
เกมเสิร์ฟลูกนี้วางไปหน้าซ้ายสุดแล้วหลุดออกด้านข้างไปครับ
ออกเทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
แล้วเมื่อคืนหลับดีไหมครับ
เมืองราชบุรีได้แต้ม
หลับสนิทครับ จันกีหลับก่อนผมอีก <laughs>
หกห้า
หกต่อห้าครับ
สิบสามเท่า
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
ออกเทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม
วันนี้เนี่ยจะเป็นน้องๆในรุ่น สิบสอง สิบสี่ ปีนะครับ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงด้วยนะ วันนี้วันแรกครับ มีประมาณ หกเจ็ด คู่
หลีกแต้ม
ห้า
ประมาณสิบ
ลง
เจ็ด
สี่คู่
สิบสี่สิบสาม เทศบาลเมืองสามพรานได้แต้ม
อุ้ย
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
เกม ข้างหลังค่ะ เปลี่ยนแดน ขอเชิญผู้ฝึกสอน
ต่อ
ขึ้นมาพื้นที่ฝึกซ้อม
แปดห้า
แปดต่อห้าครับ
เทศบาลตำบลกรับใหญ่ได้แต้ม
ขอให้ ขอให้ทีมเทศบาลเมืองราชบุรีส่งใบรายชื่อที่โต๊ะกรรมการด้วยค่ะ
การที่สอง ผลการแข่งขันในเซตที่สองเทศบาลเมืองสามพรานชนะทีมค่ะ
หก
สองต่อสามสรุปผลการแข่งขันเทศบาลเมืองสามพรานชนะสอง
แปด
หกต่อแปดครับ
ต่อศูนย์เซตกับนักกีฬาค่ะ
โอ้โห
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
หลุดออกด้านหลังไปเลยครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ
เก้าหก
เก้าต่อหกครับ
เทศบาลตำบลกรับใหญ่ได้แต้ม จุดครับทีมเทศบาลตำบลกรับใหญ่ขอเวลานอก
เอาเลยครับ คือน้องๆในรุ่นนี้เองเนี่ยก็ถือว่าใหม่มากๆในการแข่งขันของเขาด้วยนะ เป็นหนึ่งในไม่กี่แมตช์ของเขาเลยครับ เผลอๆกับใหญ่อาจจะเป็นแมตช์ที่หนึ่งแมตช์ที่สองของเขาด้วยซ้ำนะในการคัดภาคนะครับ ดังนั้นเนี่ย การเล่นก็ต้องบอกว่ายากอยู่แล้วนะ
หมดเวลานอกครับนักกีฬาลงสนาม กับใหญ่ส่งลงสนามครับ พร้อม เจ็ดเก้า
เจ็ด ต่อเก้าครับ ไปแล้วลูกนี้ยังไงครับ โอ้โห
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
สกอร์ตอนนี้ตามไปหนึ่งคะแนนแล้วครับ
สิบเจ็ด
สกอร์สิบต่อเจ็ดครับ
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม ขอพี่ครับ
เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ
เจ็ด สิบเอ็ด เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม สิบสองเจ็ด
สิบสองต่อเจ็ดครับ
เทศบาลตำบลกรับใหญ่ได้แต้ม ขอพี่ แปดสิบสอง
แปดต่อสิบสองครับ
ออกเทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
สิบสามต่อแปดครับ ก็ถือว่า ความเป็นยังห่างกันพอสมควรเลยครับ
พร้อม สิบสามแปด
สิบสามต่อแปดครับ โอ้โห
ออกเทศบาลตำบลกรับใหญ่ได้แต้ม
หลุดออกด้านข้างไปก็ลูกนี้ครับ
เก้าสิบสาม
เก้าต่อสิบสามครับ
ออกเทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม
และต้องการไปแค่แต้มเดียวครับ
อีกแต้มเดียวเกมสิบสี่
มาดูครับช็อตปิดเกมนี้ของเทศบาลเมืองราชบุรีครับ
เก้า
โอ้ย
เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้มสิบห้าเก้าเกม
เสิร์ฟได้สองตัวเลย
นักกีฬาเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
โอเคครับทุกคนครับ จบแมตช์แรกครับเทศบาลเมืองราชบุรีเอาชนะไปได้ครับ
เชิญผู้เล่นสำรองผู้ฝึกสอนผู้จัดการทีมเข้าแถวที่เส้นหลังครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเรารอดูคู่คู่ต่อไปนะครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่สอง